ซอยจุ๊พี่น้องเอ้ย มาแล้วบัดนี้ ซอยจุ๊มาแล้ว มาแล้ว ซอยจุ๊มาแล้วนะครับ ทีมงานติดตั้งเวทีเราวันนี้นะครับ ซอยจุ๊ พุ้นน่ะ เปิด ซอยจุ๊ครับ ตำบักหุ่งก็มีครับ
เจ้าขึ้นบนไหม
นี่ ทีมงานตั้งเวทีกำลังโสกันอยู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ นี่ครับเวทีเฮา ขึ้นแล้วนะครับ เวทีมินิคอนเสิร์ตบ้านแม่แดง ตอนนี้บรรยากาศในงานเพิ่นกำลังลำกำลังร้องกันอยู่ครับพี่น้อง เพีย
สาวหมอลำคิดฮอดสู่ได้ลง
ปาด เสียงมาแต่ไสน้อ นำเบิ่งเสียงของเสียงกันนะ นำหาเจ้าของเสียงก่อน โอ้ แม่เจ้าภาพในตัวนี้ เสียงจากแม่แดงเอง แม่เจ้าภาพเลย โอ้ย ว่ามันเสียงผู้ใด ว่ามันเสียงปุ๊กลุกไหมทีแรกไหม
เพชรบึงกุย
ว่า นางเอกเพชรบึงกุย
ออดิชั่นดินี่
โอ้
อันนี้ต่อจาก
ปาดเถอะ
ต่อก่อนสอง
ฮะ
ลาบปลา
ใส่ปลา
เอาปลาเขาคั่วเก็บไว้สามตัวปลา
พุ่น ซอยจุ๊
ไอ้จุ๊แล้วมันมา
ผู้ใดเตรียมอยู่ไว้ที่ล่ะ ไปไป
บ่กิน ผัวมา
เอา ฟังหมอลำไปนำ กินซอยจุ๊ไปพร้อมมานี่ นางเอกเพชรบึงกุยกำลังออดิชั่นอยู่ว่าซั่น ปาดโธ่ เอา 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 บรรยากาศ ไอ้แม่ครัวกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ เพราะว่ามื้องานสิเป็นมื้ออื่นนะครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเฮามาฮอดก่อน ก็เลยมาตั้งเวทีนะครับ ตั้งเวที เตรียมการให้มันแล้วเรียบร้อย มื้ออื่นจังสิบ่ได้ตั้ง เพราะว่าสถานที่มันแคบนะครับ นี่นะครับพี่น้อง
มองมาบ้านในน้องตามืดเต็มเครื่อง
ปาด ซอยจุ๊แม่ สุดยอด สุดยอด
พักเบรกก่อน พักเบรกก่อน 10 นาที
ถืกใจลุงตู่ขนาดเลยว่าซอยจุ๊แม่ ปาดโธ่ โอ้ สดเอาเลยทีน่ะ เอา เอา
สดเอาเลย มือดำเลย
ปาด ของแท้แท้หวา ของแท้แท้หวา แม่สดเอาเลยแม่ ของแท้แท้หวาแม่
ของแท้แท้หวา
ปาด นี่แหละครับ
ใส่หน่อยนึง
เออ ให้มันคือเพลงเจ้าของร้องเนาะ โอ้ย ของแท้แท้หวา เนี่ย ของแท้แท้หวา
มือบ่ได้ล้างจักคนเนี่ย
เออโธ่ เอาลูกพี่ออกเด้ล่ะ
โอ้ย ตึงแล้ว ตึงแล้ว
โอ้ ตึงแล้ว ท้องนะ ท้องนะตึงแล้ว เอาลุงตู่แม่ คือยอม คือยอมมื้อนี้ จุแม่
เดี๋ยวสิ
โอ้ พักก่อน พักก่อน
จะกินเพิ่นว่า
เออ โอ้ย จานทำแหลกก็บ่ธรรมดา
เพิ่นย่านเพิ่น
ยาวยาวยาว โอ้ บ่ปากบ่ติงเลย ปลาข่อยดึกอย่างเดียว นี่ล่ะของแท้
หิว หิว หิว
ของแท้ หิว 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 พ่อใหญ่วิทูลนำทีมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
จัดไป
ซอยจุบ้านแม่แดง
พิเศษ พิเศษ
จัดไป
อันนี้งานเฉพาะกิจ
งานเฉพาะกิจ โอ้ กินได้เสยอ่ะ
หวาย
เอ้ย
พี่ท็อป พี่ท็อป
โอ้ย ใส่อ่อนไหม ใส่อ่อนห่อตับกันนะเบิ่งดู ลองนำจะค่ำก่อนพี่น้อง ใส่อ่อนกับตับ ซิมเบิ่งดูนำกันดู นี่พี่น้องเอ้ย จะค่ำก่อน
แม่ที่ดังเลยถ้าเอาปลามาปน ท่านพ่อใหญ่อยู่บ้านให้ น้ำบ่ท่วมกีฬาให้ใหญ่กบ
ครับ
ดินบ่แหวงบ่
โอ้ แสบปากกินบ่ได้ เจ็บเจ็บเจ็บ จะกินแต่บะฮุงอยู่แต่ว่า ปากเป็นแผล
ใช่แล้วพี่ท็อป
โอ้หน้าไม้สดได้บ้างเนี่ยหน้าไม้
โอ้สุดยอดเลยนะ
โอ้หน้าไม้
ไปโหลด
ปาดหน้าไม้สดให้ดูหน่อยโอ้โห ขมดีขนาดเลย สุดยอดเลยครับ
ไปเอาดิย่างไปเอาดิ
ก้อยก็มีพี่น้อง ก้อยก็มี
ไปสองคน
เนี่ยน่ะ
นี่แหม่
กินบักเลียนไม่เล่นน่ะ
ไป
โอ้ ตุ้ยตุ้ยก้อยตัวขนาดตุ้ยก้อยตัว ตุ้ยก้อยดู
ไป
ปาดโถเนี่ย
รอบหา
ขึ้นนะลูกพี่
รอบที่หาดิ
ยกมือยกโป้ไปบับเลยปะ
นี่หวานจบเลยนี่
ดีกระทิง
เมี่ยงนี่หวาน
ดีกระทิงหรือว่าบีปลาคอ บีปลาคอหรือดีกระทิง แต่บางคงนี่อยากกินอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหนัง แสบปากไหมปากเป็นแผลไหม
หอมไหมปลาร้าไหม
เนาะปลาร้าข้างในแสบเลย อ้าวโถ่ เอ้ยอีสานผู้กินได้เด้ข่อยคือเจ็บปากซะเนาะ ถือบักพริกบ่ได้เลยเผ็ดแห้งเด้อๆโอ้ดูดูโอ้รอบที่สาม ปื๊ดปุ่นน่ะ มีม่วนเลย
มือกบ
สุดยอดเลยเห็นเจ้ากินแซ่บข่อยก็ดีใจละเอาเอ้ย เออหน้าไม้จะน้อยนาเขาห่อสดตับหน้ามัน
ตับหวานอย่างดี
ตับหวานหน้าไม้เลย
ขอกินหน่อยเด้อตับหวาน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่เด็อยู่นี่ก็มี
ไม่ต้องขออะไรเอาเลย
เอ้าผิดปกติ
พี่น้อง ยังเป็นปกติยัง
ผิดปกติแม่
ยังเนี่ยนี่โอ้เราเมื่อยอยู่ เราสิมาจูอยู่ห้อย
เขาสิเฮ็ดก่อน
เออ เราของแท้อยู่แล้วลุงตู่นั่น ของแท้อยู่แล้วลุงตู่น่ะ เรากำลังคิดจะมาเซ็ตคลิปยังดีเนาะเราว่าได้หัน <laughs> ถ่ายซอยจูนี่นะนับกันเนี่ย เออสองมุมสามมุมลงไปเลยเนี่ย
นี่ดีใช้อยู่จับ
ตอนนี้ออกบ่สนใจเราออกน้ำอย่างเดียวแล้วตอนนี้โอ้ยเป็นพวกเราลูกพี่ โอ้ยเนื้อใหม่ๆสดๆเนาะ ของแท้อีหลีว่ะ
แก้วจุงมาก
เออเอาบีกระทิงบีกระทิงเสียน้ำ
สอนมือแม่มันครบเลย
พ่อละติ <laughs> บีกระทิงไม่เอาไหม พ่อว่าสันว่า เอ้าแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนะครับทีมงานติดตั้งเวทีเฮา นะครับ นักกินอุดมสมบูรณ์มาเลยแซ่บแซ่บแซ่บ เอา กินน้ำกันหลายๆคนมันจังแซ่บทีมงานติดตั้งเวทีเฮานะครับมื้อนี้ พ่อใหญ่วิทูลนำทีมงานมานะครับติดตั้งเวทีแล้วก็กินซอยจุกัน นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ติดไฟครับพี่น้อง เหลือแต่ติดฟืนติดไฟครับขณะนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนิดๆนะครับก็ รอแค่ เอาแป้นมาปูหรือว่าเอาโค้งมาใส่อีกนะครับอีกชั่วโมงนึงก็แล้วเพิ่นว่าตอนนี้พักเบรกกินซอยจุก่อน อีก1 ชั่วโมงก็เสร็จ นะครับ
ห่วงแต่แฟน
ทั้งหมดกับล่ำอ้อมๆอยู่บนนะครับอีแม่เจ้าภาพนะครับแม่แดง กำลังล่ำอยู่บนเสียงดีครับเนี่ยพี่น้องเอ้ย เสียงดีแห้งนะครับแม่แดง เสียงลำวอนๆเลยทั้ง
นี่ละพ่อแม่เอ๋ย เมษายนกลายไปแล้ว พฤษภาพัดมาต่อ ฝนตกลงจากจากขึ้นใบหญ้ากะโป่งมา พวกชาวนาเตรียมไว้ทั้งไถและคาด ปั่นเชือกไว้สิไปลั่นหุดนา ฟังที่จาคนเฒ่าสู่เอ้ย ยอดมื้ออื่น พ่อจะจำบอกลูกบ้าน
โอ้ย หมอลำอายเลยพี่น้อง หมอลำอายเลย
หาเตรียมไว้คนละโตเด้อ
แม่เจ้าภาพลำเองพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดา แม่แดงลำเองเลยครับ เสียงดีครับ เสียงอ้อมๆ เลยนะครับ
ท่านที่ได้ข้ามไปโค้งยาวๆ คืบเดียว พ่อจะจำบอกด้วยปีนั้นจังสิดี มาจังที่แต่ผู้หน้าไกลบ้านผัวเมียเลี้ยงลูก
ทีมงานเครื่องเสียงเพิ่นก็นั่งเปิดเพลงเปิดคอมให้ทีมงานร้องคาราโอเกะพร้อมนะครับ ตู้เครื่องเสียงเพิ่นอยู่ทางพุ้นนะครับ
แม่มาทำอยู่บ้านกับข่าวเตือนคือกัน
ทางพุ้นก็ซอยจุ๊กัน ก้อยลาบ ตำบักหุ่ง โอ้ย คักหลาย อุดมสมบูรณ์ครับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณแม่แดงนะครับ ขอบพระคุณแม่แดงนะครับ คุณแม่เจ้าภาพ เจ้าของงานวันเกิดนะครับ ที่ว่าจ้างทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมาเป็นงานคอนเสิร์ตมินินะครับ ในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะเริ่มประมาณ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ วันพรุ่งนี้เราจะได้ให้กำลังใจทีมงานเพชรลำเพลินเฮานะครับ แล้วก็แฮปปี้เบิร์ธเดย์แม่แดงนำกันเนาะ มื้ออื่นเนาะนะครับ อ้าว คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้แหละพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง มีความสุขทุกท่านครับ